ออนจะช่วยพี่จัดการเรื่องนี้ถูกไหมครับ
วู้
<laughs> มาพี่ว่าเราไม่รีบล้างกันดีกว่าเพราะว่า มันจะได้เสร็จเร็วๆเพราะว่าพี่มีคิวอีก2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ใช่
ออนมีตอนนี้ออนต้องไปพิมพ์งานต้องไปทำงานพี่บาสออนแพ้น้ำยาล้างจาน ผิวลอกเลยลอกหูหาหมอเรื่องใหญ่จ่ายตังค์เยอะ
งั้นเราก็ปล่อยมันไว้แบบนี้เดี๋ยวเราออกไปทำอะไรเสร็จปุ๊บเรากลับมาค่อยล้างเราก็จะมีแมลงวันมีนั่นมาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
อุ้ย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 
มีมดด้วยมีหนู
แล้วเมื่อวานใครบอกให้จัดปาร์ตี้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ทำกับข้าวสนุก
ก็ต้องโชว์อ่ะ
ออนซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่บาส
อย่าบอกนะว่าเป็นแบบ จะหาเมียให้พี่ มาช่วยล้างจานเหรอ
พี่บาสเมียหายาก
โอเค
ผู้หญิงที่จะมาหาพี่บาสมันยาก
เอาพี่อยากจะดูแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยกันยก นี่แหละค่ะพี่บาสของขวัญวันเกิด
ครับผม
Happy Birthday
ขอบพระคุณมากแค่เห็นกล่องพี่ก็รู้แล้วเพราะพี่ศึกษามาอย่างดีกับเครื่องล้างจาน Bosch รุ่น SKS 68 BB 008 เรื่องนี้ที่จำได้ขนาดนี้
เดี๋ยวแค่เห็นกล่องก็รู้แล้วหรอว่าซื้ออะไรให้
เขาเขียนติดอยู่ตรงนี้ครับ
ป้า
คือมันเป็นเครื่องล้างจานที่เรียกได้ว่ามันเป็นจิ๋วแต่แจ๋วอ่ะคือพี่ศึกษามาแล้ว
ขนาดกระทัดรัดมาก
แล้วมาตรฐานนี่คือยุโรปนี่เขียนข้างหลังนี่ Made in Europe บอกตรงว่าชีวิตเนี้ยไม่เคยจะคิดจะซื้อเครื่องล้างจานเลย
แล้ว
คิดว่ามันไม่จำเป็นมาตลอด พอมาใช้ชีวิตจริงๆปัจจุบันรู้สึกว่ามันต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านนะเพราะเราจะเข้าใจว่าเครื่องล้างจานเนี่ย มันกินไฟเว้ย
มันเปลืองน้ำ
ถูกต้อง
มันไม่จำเป็น
นั่นเพราะว่าเรายังไม่ศึกษาไงว่า
แกะเลยแกะเลย ตัวเครื่องนี้ค่ะซีรีส์6มาในความกว้าง 45 เซนติเมตร
ครับผม
ยาว 55 และสูง 50 เซนติเมตร
ก็คือ
ใส่พอดีช่องนี้ของพี่บาสเลย
ใกล้เคียงกับสี่เหลี่ยมลูกบาศก์คือมันเหมาะสำหรับการสอดเข้าไปตรงนี้ได้เลย
ถูก
คือกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่เหมือนเครื่องล้างจาน ลักษณะที่เราเคยเห็นทั่วไป
หลายบ้านบอกว่าไม่อยากซื้อเพราะว่ามันเกะกะมันไม่มีพื้นที่จะใส่แต่อันเนี้ยก็คือออนเลือกแล้วว่ามันขนาดกระทัดรัดแล้วก็วางได้ทุกพื้นที่
ลองดูคอนโดใส่ได้คอนโดใช้ได้พื้นที่ครัวที่เป็นแบบขนาดจำกัดใช้ได้
ได้ และที่สำคัญพี่บาส
ครับ
มันสวยมา
เฮ้ยอย่าลูบ
กเอาทำไมอ่ะ
อันนี้มันเป็นกระจกนิรภัยไว้แข็งแรง
การรับประกันเครื่องล้างจาน Bosch นะครับจะเป็นการรับประกันตัวเครื่องเนี่ย2ปี ส่วนตัวถังด้านในจะรับประกันการปลอดสนิมถึง 10 ปีเลย
เดี๋ยวพี่จะอธิบายวิธีการใช้งานคร่าวๆให้ฟังก่อนที่จะนำไปติดตั้งจริง
เดี๋ยวก่อนพี่บาสแล้วไม่ต้องเรียกช่างมาติดตั้งเหรอ
มันทำได้เองง่ายๆ
โอ้ย
แน่นนิดนึงอย่างที่พี่บอกไปนะครับมันจะมีแค่น้ำดีกับน้ำทิ้งเท่านั้นถ้าเรายังไม่รู้ว่าจะติดตั้งตรงไหนของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราต่อน้ำดีจากก๊อกก็ได้แล้วมาที่สายน้ำดีใช่ป่ะแล้วน้ำทิ้งเนี่ยเราเอาท่อน้ำทิ้งเนี่ยหย่อนใส่ซิงค์ล้างจานไปก่อนได้
ค่ะ แค่นั้นเลยจบ
เอาแค่นั้นก่อน
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานเลยแต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะตั้งตรงไหนเนี่ยเราต้องมีการเจาะเคาน์เตอร์นิดนึงก็เจาะเคาน์เตอร์ รูสักประมาณเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ10 คูณ 15 เซนมันก็จะใส่ได้ทั้งสองสายนี้นะครับ
อ๋อ
ซิงค์น้ำรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีช่องให้ต่อซิงค์เข้าไปตรงน้ำทิ้งเลยมันจะมีตัวแบบตัวสามทางอยู่แล้ว
อุปกรณ์เขาให้อะไรมาบ้าง
นี่ก็นี่ไงจะดูปุ๊บเนี่ยฮะนี่เป็น ลูกบอลทำความสะอาดนะเขาแถมมาให้ด้วย
อ๋อเขาแถมมาให้เลยน้ำยานี้
นี่ อันนี้คือสายน้ำดีครับ นี่นะฮะเป็นคนน้ำดีแบบผมนะฮะ
แล้วน้ำทิ้งนะคะ
ว่าไปนะ <laughs> ว่าไปนะน้ำทิ้งเป็นออนนะฮะ
เย้
<laughs> นี่ออนหนึ่งน้ำทิ้งอยู่
<laughs> เอาน้ำทิ้ง
นี่ครับแล้วก็มีสายไฟนี่เข้ามาอย่างนี้เลยนี่
ค่ะ
เป็นสายไฟก็สายไฟมาตรฐาน เส้นใหญ่นะฮะนี่ดีมากนะครับ
แล้วไหนเส้นเล็ก
เส้นเล็กก็อยู่ใต้ก๋วยเตี๋ยวนะฮะอันนี้ก็สายไฟเหมือนกันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะถ้าปลั๊กของบ้านคุณเป็นแบบเมืองนอกก็ใช้แบบนี้นะฮะบ้านเราก็ใช้เป็นสามตาแบบนี้ฮะแบบกลม
ค่ะ สามขา อ๋อเลือกได้เลย
อันนี้คือเป็นแบบของเมืองนอกของยุโรปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีคู่มือนะฮะ
เอามีคู่มือ
อันนี้เอาไว้ใส่พวกช้อน
ช้อนส้อม
เสียบเสียบเสียบเข้าไปได้เลยบริเวณนี้ก็เสียบจานเสียบจานเสียบจานแล้วแก้วก็วางไว้ตรงแถว
แก้ววางไงหรือวางคว่ำพี่
วางคว่ำครับเพราะว่าน้ำจะฉี่เป็นจากล่างคุณปิดเข้าไปปั๊บ
อืม
นิ่มนวลนะฮะตรงนี้ก็จะมีช่องใส่น้ำยา คล้ายๆกับเครื่องซักผ้ามีสองช่องประมาณนี้อันนี้คือน้ำยาแวววาวมันจำเป็นจะต้องใส่เพื่อให้จานเนี่ยมันเกิดความแวววาวสะอาดและมันทำให้จานเนี่ยแห้งเร็วถ้าไม่ใส่น้ำยานี้มันจะไม่ค่อยแห้งเลย
น้ำยาวิบวับ
วิบน้ำยาวิบวับวิงวังนะฮะมันก็
มีขายในท้องตลาดทั่วไป
มีทั่วไปนะครับคุณใส่ลงไปให้มันเห็นขีดว่าแม็กซ์เนี่ยฮะจบคล้ายๆใส่น้ำยาผ่านปรับผ้านุ่ม
และช่องนี้อะคะ
ปิดนะครับช่องนี้ใส่น้ำยาทำความสะอาดเลยมันจะมีแบบลูกบอล กับที่เป็นผง
ไม่ใช่ว่าหาซื้อน้ำยาล้างจานทั่วไป
ใช่ แบบของมันใช้แบบของมัน
อ๋อ
นะฮะคุณก็กดปุ๊บเนี่ยมันจะสไลด์ขึ้นมาอย่างนี้15 20แล้วแต่การใช้งานของจานเรามากน้อยขนาดไหน
อ๋อ
นะครับ1ลูกใส่ลงไปก็ได้แต่คราวนี้การใช้ลูกบอลเนี่ย
มันต่างกันยังไงพี่บาส
มันควรจะใช้ที่เราจะล้างเนี่ยเยอะเต็มตู้อย่างเงี้ยเราใช้ลูกบอลนี่จะคุ้ม แต่ถ้าเราล้างไม่เยอะไงเราอยู่กัน 2-3 คนเนี่ยจานนี้
จาน
ไม่ถึง10ใบอย่างเงี้ยเราใช้ลูกบอลมันเปลืองมันก็จะมีน้ำยาล้างจานแบบเป็นผงสำหรับเครื่องล้างจานเนี่ยใส่ลงไปไม่ต้องเต็มนะฮะใส่ลงไปก็ขีดล่างก็ได้นะครับให้เหมาะสมกับปริมาณจานที่เราจะล้างปิดระวังนิ้วด้วยนะฮะโอเคปิดปึ๊บอย่างนี้คุณเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยไฟมันจะโชว์เลยว่าคุณจะเอาฟังก์ชันไหน
ห้าหกใบ ค่ะ
มันมีล้างแบบ eco ล้างแบบล้างน้ำเปล่า ล้างแบบด่วนล้างแบบพิเศษ โอ้โหมันเยอะมาก อันเนี้ยเราอ่านในคู่มือได้เลย เขาจะบอกเลยนะครับว่ามันแต่ละอันเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็แค่กดฟังก์ชันที่คุณต้องการกดปั๊บลงไปแค่นี้
ไปทำงานได้เลย
ไปทำงานกลับมา1ชั่วโมงเสร็จกลับมา ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดออกมา
เพื่ออะไรคะ
ไม่งั้นเนี่ยมันจะมีไอน้ำที่อยู่ในตู้ทันทีที่คุณเปิดตู้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจานเขาจะแห้งพร้อมเก็บใส่ตู้ได้เลย ด้านล่างเนี่ยมันจะ มีช่องนะครับ เป็นพวกเศษอาหารเนี่ยพวกเศษอาหารเศษอะไรเงี้ยมันจะไปอยู่ตามข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณล้างเสร็จ
เศษอาหารออกมา
เคลียร์เศษอาหารออกมาทุกครั้งเพื่อป้องกันการเกิดกลิ่นสะสม เราก็ต้องรักษาความสะอาดของเจ้าตู้ล้างจานนี้ด้วยเหมือนกัน
เอาอย่างนี้พี่บาส
ครับ
เดี๋ยวออนออกไปซื้อกาแฟ
เยี่ยม
พี่บาสล้างจาน
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องล้างจาน Bosch Series 6 อันนี้ดีกว่านะครับว่าจะถูกใจผมขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่จานแล้วนะครับลองดูฮะ มา ใส่ลงไปแบบนี้ป๊าบปึ๊บผมปิดเข้าไปเลย ผมใส่น้ำยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคนนี้ผมจะปิด ปึ๊บแบบนี้นะครับ เปิด นี่นะครับระบบสัมผัสนะฮะคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเป็น auto นะครับเป็นแบบ ล้างแบบล้ำลึกไปเลยนะครับหรือว่าจะล้างแบบ eco จะใช้เวลาตรงนี้มันจะมีโชว์บอกนะ ว่ากี่ชั่วโมงนะครับอันนี้แก้วอย่างเดียวหรือว่าคุณจะไปล้างเป็นน้ำเปล่าก็ได้แต่ผมจะล้าง สัก1ชั่วโมงตรงนี้นะครับเพราะผมมีนัดแล้วถ้าคุณเลือกได้แล้วนะครับว่าคุณจะล้างฟังก์ชันไหนเนี่ย คุณก็กด start ได้เลยผมแนะนำอย่างนี้ครับว่า สำหรับเครื่องล้างจาน Bosch Series 6 อันนี้นะครับเขาจะมีระบบที่เขาเรียกว่า Aqua Sensor ครับระบบ Aqua Sensor เนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบที่ตรวจจับคราบสกปรกแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำนะครับที่ใช้สำหรับการล้างจานนะฮะรับรองว่า ประหยัดน้ำแน่นอนครับคุณสามารถเพิ่มฟังก์ชันเสริมให้กับการล้างจานของคุณได้นะครับสำหรับ3ฟังก์ชันนี้นะครับก็1อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Variable Speed นะครับก็คือเพิ่มความรวดเร็วการใช้เวลาในการล้างเนี่ยลดลงแต่ยังคงคุณภาพของการล้างไว้ได้ดีนะครับอันต่อมาก็คือ Incentive Zone นะครับก็คือเพิ่มแรงฉีดเฉพาะช่วงตะแกรงด้านล่างฮะต้องการล้างทำความสะอาดแบบล้ำลึกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะพวกหม้อพวกกระทะอะไรแบบนี้จะเพิ่มแรงดันน้ำแล้วก็อุณหภูมิในการล้างเนี่ยเข้าไปอีกนะครับเพื่อความสะอาดที่ล้ำลึกมากขึ้นอีกอันนึงก็คือระบบ Extra Dry นะครับก็จะเพิ่มอุณหภูมิกับเวลาในการอบจานให้นานขึ้นเพื่อให้จานหรือภาชนะของคุณเนี่ยออกมาแห้งสนิทเลยครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ฮะจะมีความอุ่นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเขามีความร้อนในการอบด้วยสังเกตดูว่าภายในก็คือจะแห้งสนิทดูแก้วนะฮะ ใส่กิ้งนะฮะอันนี้คือน้ำยาแวววาวที่เราบอกนะฮะดูจานแต่ละใบนะครับผมลองดูนะฮะอันนี้นะฮะ แห้งสนิทเลยนะครับ ถือได้ว่า เล็ก แต่ใหญ่ครับด้วยประสิทธิภาพนะฮะโอเค เอาละครับ ก็เรามาพิสูจน์กันไปแล้วนะครับว่าเจ้าเครื่องล้างจาน Bosch Series 6 นี้นี่ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับถึงตัวจะเล็กจริงๆนะครับแต่คุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับเครื่องล้างจานขนาดใหญ่ได้เลยนะครับมาตรฐานยุโรปนะฮะลองดูนะครับ
สำหรับเครื่องล้างจาน Bosch แบบตั้งโต๊ะยังมีให้เลือกอีก 2 รุ่นนะครับ เลือกแบบที่ต้องการได้เลย
ผมเองก็ยอมรับจริงๆว่า ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมีเครื่องล้างจานแต่พอมีแล้วเหนือความคาดหมายครับประหยัดแรงประหยัดเวลาประหยัดไฟและประหยัดน้ำกว่าที่เราจะล้างเองซะด้วยซ้ำนะครับหากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Bosch นะครับก็เข้าไปที่ Website นะครับ www.bosch- นะครับ home.in.th นะครับส่วน Facebook ก็มีนะครับก็คือ Bosch Home Thailand ครับลองเข้าไปดูครับส่วนครั้งหน้านะครับจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจนะครับผมก็จะนำมาแกะกล่องให้ดูกันแบบนี้อีกนะครับฝากติดตามครับคนแกะสิ่งของครับ